อุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองเข้าใหม่ค่ะ ตัวนี้เป็นผานพรวนจาก CMT นะคะผาน6 24 จาก CMT ค่ะ ตัวนี้ MTD 2060 นะคะ เป็นผาน6x24 บัว10 จากค่าย CMT ค่ะ สินค้ามือสองสภาพสวยเดิมนะคะ ตัวโครงสร้างผานสวยเดิมนะคะ ตัวนี้เดิมๆค่ะ ตัวโครงไม่มีรอยออกดามนะคะ ตัวนี้นะ ตัวโครงไม่มีรอยออกดามนะคะ ตัวคัดท้ายครบนะคะ นี่ค่ะ สภาพเดิมๆนะคะ ตัวนี้นะ ใบเป็นใบเดิมนะคะ ใบเดิมจากโรงงานค่ะ ใบ CMT ค่ะ ตัวนี้ เป็นผาน6นะคะ ใบ 24 แต่ว่าตอนนี้ใบเหลือประมาณ 21 นิ้วครึ่งถึง 22 นิ้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นสินค้ามือสองสภาพเดิมๆนะคะ ใส่รถคูโบต้า 454750 ยันมา 45495157 ได้เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ เป็นสินค้ามือสองสภาพสวยเดิมนะคะ โครงสร้างสวยเดิมค่ะ ไม่มีรอยออกดาม ตัวใบก็เป็นใบเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ท่านใดมองหาอยู่สอบถามได้เลยนะคะสำหรับ6 24 บัว10 จากค่าย CMT มือสองสภาพเดิมๆตัวนี้นะ สนใจสอบถามได้เลยนะคะ สินค้าอยู่ที่กำแพงเพชรค่ะ หน้าร้านอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรแต่ส่งได้ทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางได้ มีมัดจำบางส่วนก่อนการจัดส่งสินค้านะคะ ขอบพระคุณค่ะ